สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Puzzle Trade ในคลิปนี้ครับจะพูดถึงเรื่องของราคา Bitcoin ครับ ETHEREUM POLKADOT Solana แล้วก็ Bitcoin Dominance ครับ โดยที่เราจะเริ่มจาก Bitcoin ก่อนนะครับ ตอนนี้ครับเราเห็นว่าในกราฟ Daily ครับ Bitcoin เนี่ยอยู่ในเทรนขาขึ้นครับ แต่ณปัจจุบันนะครับเรามีการชนกับเส้นแนวต้านที่ All Time High เก่าที่ หกหมื่นสามพัน เหรียญครับ แต่สิ่งที่ราคาทำกับเส้นแนวต้านตรงนี้ครับคือราคาครับมีการออกข้างครับ ฟอร์มเป็น range นะครับที่มีลักษณะค่อนข้างแคบครับ ซึ่งตรงนี้ครับมันบอกอะไรบางอย่างกับเราครับ ก็คือ ปกติแล้วนะครับ ถ้าแนวต้านนะครับมันแข็งแรงจริงครับ มันไม่ควรปล่อยให้ราคามีการออกข้างครับ เพราะมันจะบอกว่าเส้นแนวต้านเนี่ยที่เป็นจุดที่ควรจะมีแรงขายเข้ามาครับ กลับกันครับคือมันมีแรงซื้อเข้ามาทำให้มีการฟอร์มเป็น range ครับ ดังครับผมบอกว่าตอนนี้ครับแรงซื้อเนี่ยจะกำลังควบคุมตลาดอยู่ครับทำให้เราเกิดการออกข้างในแนวต้าน อีกอย่างหนึ่งครับก็คือเมื่อเรามีการออกข้างเป็น range ที่ค่อนข้างแคบนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือจากตรงนี้ครับที่ตลาดเนี่ยมันมีความผันผวนสูงใช่ไหมครับผมบอกว่าครับตลาดเนี่ยครับมันได้เข้าสู่ความผันผวนต่ำตรงนี้ครับ นั่นหมายความว่าครับทันใดที่มีการ break out นะครับมันก็พร้อมจะเคลื่อนที่ไปสู่ความผันผวนสูงอีกรอบหนึ่งครับ หรือในอีกแง่หนึ่งครับก็บ่งบอกว่าตลาดเนี่ยมันได้สะสมพลังงานครับ เตรียมพร้อมสู่อีก move หนึ่งของราคาครับ ดังนั้นครับสำหรับทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับผมมองว่าราคาครับถ้ามีการออกข้างณแนวต้านแบบนี้ต่อไปเรื่อยเนี่ยเราจะมีการ break ขึ้นครับ ซึ่งครับเราจะลองใช้ indicator Bollinger Band ครับเช็คดูเราจะเห็นว่าตอนนี้ Bollinger Band ครับมันถูก squeeze เข้ามากันมากๆครับผมบอกว่า เราจะเตรียมตัวครับสู่การ break out ในไม่นานนี้ครับ นี่คือตัวอย่างครับของเวลาที่ Bollinger Band เนี่ยมันถูก squeeze นะครับ เช่นตรงนี้ครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วสิ่งที่ตามมาคือ move ที่รุนแรงของราคาครับ ต่อมาที่ indicator เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เราเห็นว่าตอนนี้เนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี นะครับมีการเปลี่ยนเป็นสีแดงอ่อนใน histogram นะครับมุมบอกว่ามันเริ่มมีแรงซื้อเข้ามาครับ แล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราเห็นการ cross ขึ้นของ เอ็ม เอ ซี ดี ตรงนี้ครับ ในกราฟ daily นะครับ ก็อาจจะเป็นจุดบ่งบอกว่าราคาเนี่ยจะมีการ break out เพราะครับการ cross ขึ้นของ เอ็ม เอ ซี ดี ในกราฟ daily เนี่ยค่อนข้างมีนัยสำคัญกับ Bitcoin ครับ เช่นครั้งนี้ครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือราคาก็พุ่งขึ้นใช่ไหมครับ หรือเช่นตรงนี้ครับราคาเนี่ยก็มีการพุ่งขึ้นมาครับ แต่ผมมองว่าครับก็มีโอกาสครับที่ราคาเนี่ยจะมีการ break out ก่อนแล้ว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยค่อยจะมีการ cross ตามมาครับ เพราะ เอ็ม เอ ซี ดี ครับเป็น indicator ที่ค่อนข้าง lag นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะหา reference อื่นๆครับ เพื่อดูด้วยครับ ว่าราคาจะมีการ break out หรือยังครับ อย่างเช่นครับ เราอาจจะใช้ Bitcoin Dominance นะครับ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ในตอนนี้คือ Bitcoin Dominance มีการร่วงลงมาใช่ไหมครับ เพราะว่า Bitcoin เนี่ยมีการออกข้างครับ ดังนั้นพอ Bitcoin ครับมันพักฐานครับ สิ่งที่ตามมาคือ altcoin หลาย ๆ ตัวครับ ที่มันรออยู่ครับ มันก็มีการเด้งขึ้นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อย่างเช่นเหรียญชิบะใช่ไหมครับ ดังนั้นครับผมมองว่าถ้า เอ็ม เอ ซี ดี นะครับมีการตกลงมาถึงแนวรับตรงนี้ครับ โทษทีครับ Bitcoin ตรงนั้น เสร็จแล้วมันมีการเด้งขึ้นนะครับ ณ จุดที่มันมีการเด้งขึ้นตรงนี้ครับ เราจะเห็นการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงของตัว Bitcoin ครับ หรืออาจจะเป็นการ break out นั่นเองครับ ที่เราลองซูมเข้าดูในกราฟ สี่ ชั่วโมงนิดนึงครับ เราจะเห็นได้ว่า Bitcoin ครับมีการฟอร์มเป็น range ตรงนี้ครับ ระหว่างเส้นแนวต้านตรงนี้กับเส้นแนวรับตรงนี้ครับ เส้นแนวรับเนี่ยอยู่ราว หกหมื่น เหรียญนะครับ นั้นครับสิ่งที่เราอาจจะรอนะครับก็คือราคาเนี่ย break out นะครับ พร้อมกับการพุ่งขึ้นของราคาอย่างรุนแรงครับ หรือ momentum candle พร้อมกับ volume เพราะไม่งั้นครับเราจะเห็นการ fake out แบบที่เกิดขึ้นตรงนี้ได้ครับ ถ้าเรามองอีกแบบหนึ่งเนี่ยเราจะมองว่า Bitcoin ครับมีการฟอร์มเป็นซีรีส์ของ high low เข้าใส่เส้นแนวต้านแบบนี้ครับ หรือพวก pattern ascending triangle นั่นเองครับ ซึ่งถ้า Bitcoin เนี่ยยังมีการ continue form เป็นซีรีส์ของ high low เข้าใส่เส้นแนวต้านต่อไปเนี่ย เราจะมีการ break ขึ้นได้ครับ เนื่องจาก ascending triangle เนี่ยมันเป็น bullish pattern อยู่แล้วครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตลาดครับอยู่ใน context ที่มีแรงซื้อเข้ามาครับ ต่อมาเป็นเหรียญ ETHEREUM บ้างนะครับ เราเห็นว่า ETHEREUM ตอนนี้เนี่ยมีการพุ่งขึ้นครับ แทบจะอย่างรุนแรงใช่ไหมครับ เสร็จแล้วครับสิ่งที่เราสังเกตได้ครับจากเทรนขาขึ้นตรงนี้ก็คือ ETHEREUM เนี่ยครับจะมีการฟอร์มเป็นเส้นแนวต้านตรงนี้ครับ ราคาครับชนเส้นแนวต้านนะครับ แล้วเราจะมีการ pull back ครับ หลังจาก pull back เสร็จครับ เราจะมีการ break ขึ้นครับ หลังจาก break ขึ้นเสร็จเนี่ยเราจะมีการฟอร์มเป็นเส้นแนวต้านอีกรอบหนึ่งครับ แล้วเราก็เริ่มเรามีการตกมาเพื่อ test เส้นแนวต้านเก่าเป็นแนวรับนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไป break ขึ้น ฟอร์มเป็น pattern แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ ดังนั้นครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยที่ราคามีการเด้งกลับขึ้นมาครับ แล้วตอนนี้ครับมีการ test เส้นแนวต้านของ all time high อยู่ครับ ผมมองว่าครับถ้าราคาเนี่ยมีการ break ขึ้นครับ เราเห็นการพุ่งขึ้นอีกรอบหนึ่งของ ETHEREUM ครับ เหมือนที่เกิดขึ้นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ได้ครับ ส่วนครับการซื้อ ETHEREUM เนี่ยเราอาจจะหาจุดเข้าซื้อนะครับ เมื่อราคาเนี่ยมีการตกมาแล้ว retest เส้นแนวต้านเก่าเป็นเป็นแนวรับนะครับ อีก pattern หนึ่งที่เราพอมองได้ใน ETHEREUM นะครับก็คือ เราจะลากเส้น Trend Channel ตรงนี้ครับ เราจะเห็นว่า Channel ขาขึ้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นกรอบที่ ETHEREUM มีการเด้งขึ้นมาเรื่อยๆครับ ดังนั้นนอกจาก ETHEREUM เนี่ยจะมีการตกลงมาเพื่อ test เส้นแนวรับครับ มันยังมีการ test เส้น trend line ขาขึ้นตรงนี้ด้วยครับ แล้วสิ่งที่เราจะสังเกตได้นะครับจากเทรนตรงนี้เนี่ยก็คือ เราจะสังเกตได้ครับว่าเมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีสัญญาณของการเปลี่ยนของเทรนนะครับ หรือทำการ pullback ในกราฟ daily หรือว่าการเปลี่ยนเป็นเทรนขาลงใน สี่ ชั่วโมงนั่นเองครับ เพราะว่านะครับ เนื่องจากเราสังเกตได้ว่าเทรนเนี่ยมันมีสัญญาณที่ว่ามีการฟอร์มเป็นแนวต้านใช่ไหมครับ มีการ retest มีการสร้าง high ใหม่ ดังนั้นครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตลาดเนี่ยมีการ break ออกจาก structure ตรงนี้นะครับ มันจะสัญญาณถึงการเปลี่ยนของเทรนนะครับ อย่างเช่นว่า ณ ปัจจุบันครับ ตลาดเนี่ยมีการ retest ตรงนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นครับ ตามเทรนด์เดิมครับ มันควรจะ break ขึ้นจากแนวต้านตรงนี้ แต่ถ้าตลาดไม่สามารถ break ได้ครับ แล้วมีการตกลงมาอีกครั้งหนึ่งครับ มันจะจะบอกว่าตลาดนะครับ เทรนด์เดิมที่มีการสร้างซีรีส์ของ high ใหม่มาตลอดเนี่ย ไม่สามารถสร้างซีรีส์ของ high high ได้ครับ แต่กลับเป็น high เท่ากันแบบนี้ครับ ซึ่ง high เท่ากันแบบนี้ครับ เป็นสัญญาณของแรงขายอย่างรุนแรงครับ จากเส้นแนวต้านตรงนี้ครับ เพราะมันบ่งบอกว่าตลาดมีการ test เส้นแนวต้านตรงนี้ถึง สอง รอบ แต่ว่าไม่สามารถเบรกไปได้นะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ราคาเนี่ย มันมีการ break down ลงมาจากเส้นแนวรับตรงนี้ครับ เราจะมองได้ว่าจากโครงสร้างเดิมครับ นอกจากมันจะไม่สามารถสร้าง high ใหม่ได้แล้วเนี่ย มันยังสร้าง low ใหม่นะครับ หรือว่าเป็นซีรีส์ของ lower high แล้วก็ lower low นะครับ หรือว่า lower low ซึ่งมันเป็นโครงสร้างของเทรนขาลงครับนั้นตรงนี้เราจะบ่งบอกได้ว่าเทรนเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนครับ หรือจะใช้การ break ของ trend line ตรงนี้ช่วยก็ได้ครับ ที่ผมพูดถึงเรื่องนี้ครับ เพราะในกราฟ daily นะครับ ถ้าเราซูมมาดูนิดนึงแล้วเราใช้ indicator volume oscillator นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ครับขัดกับที่ราคาเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ กลับกันคือใน volume oscillator ของ ETHEREUM เนี่ยมันมีการดิ่งลงเรื่อยๆครับผมบอกว่าครับ ถ้าใครเนี่ยเป็นเทรดเดอร์ในกราฟ daily ครับอาจจะต้องระวังในการซื้อช่วงราคาบนๆนี้นิดนึงครับ เพราะมันอาจจะตามมาครับด้วยการ pullback ของราคาครับ เพราะการที่เราเห็น divergence ใน volume นะครับผมบอกว่าตลาดนะครับมันขึ้นไปเรื่อยๆก็จริงครับ แต่สิ่งที่ตามมาคือ คนซื้อครับหรือว่าเงินทุนครับ มันไม่ได้ไหลเข้ามาในตลาดมากเท่าที่ควรครับ กลับกันคือมันมีการไหลออกทำให้ volume เนี่ยมีการลดลงแบบนี้ครับดังนั้นครับเราอาจจะเห็นการ pullback ของตลาดได้ครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ซึ่งครับเราก็จะสังเกตการ pullback ได้เหมือนที่ผมพูดไปในเมื่อกี้ครับซูมเข้าดูในกราฟ สี่ ชั่วโมงครับ แล้วก็ดูโครงสร้างของเทรนด์ครับ ต่อมาที่เหรียญ Polkadot นะครับ เราเห็นว่าเหรียญ DOT ตอนนี้เนี่ยมีการ break จากเส้นแนวต้านตรงนี้ออกมาครับ พร้อมกับการ build up นะครับ เราเห็นว่าก่อนที่มันจะมีการ break เนี่ยมันมีการฟอร์มเป็น range เล็กๆ ตรงนี้ครับ หรือการ build up ราคาเนี่ย break out นะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นมาด้วย volume พร้อมกับ momentum ดังนั้นครับผมมองว่าสำหรับผมเนี่ยค่อนข้างจะ bullish นะครับใน Polkadot ส่วน target นะครับ เราจะดูได้จาก Fibonacci retracement ครับ จาก swing high ลงมาที่ swing low เราเห็นได้ว่า target นะครับ มันอยู่ที่เส้น หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด Fibo retracement ตรงนี้ครับ หรือราวๆ เจ็ดสิบห้า เหรียญตรงนี้ครับ ต่อมาที่เหรียญ Solana นิดนึงครับ เราเห็นได้ว่า Solana นะครับ มันก็มีการพุ่งขึ้นมาทำ all time high อีกรอบหนึ่งครับ ทีนี้ครับถ้าลองลากเส้น Trend Channel ดูครับ เราเห็นได้ว่า Solana เนี่ยอาจจะมีการฟอร์มเป็น Channel ขาขึ้นคล้ายๆ ETHEREUM นะครับแล้วตอนนี้ครับราคาเนี่ยมีการ test เส้นแนวต้านหรือว่า trend line ด้านบนนี้ครับ พร้อมกับการฟอร์มเป็น bearish divergence นะครับในกราฟในกราฟ สี่ ชั่วโมง ตรงนี้ครับ นั้นผมมองว่าครับ ในระยะ short term ตรงนี้เราอาจจะเห็นการออกข้างหรือการ pullback สำหรับเหรียญ Solana ได้ครับ ส่วนสำหรับ target ในการ pullback นะครับ เนื่องจากเรามีเส้นแนวรับที่แข็งแรงมากๆ ด้านล่างตรงนี้ครับ เพราะนอกจากนะครับมันจะเป็นแนวรับของราคานะครับ มันยังเป็นเส้นล่างของตัว trend channel ตรงนี้ด้วยครับ นั้นเราจะเห็นราคาเนี่ยการออกข้างเราก็ตกมาเพื่อ test เส้นแนวรับตรงนี้ได้ครับ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ผมเห็นในกราฟของ Bitcoin ETHEREUM POLKADOT แล้วก็ Solana ถ้าใครชอบคลิปในวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตให้นะครับ